สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับ วันนี้นะครับช่างเป้ก็มี macbook นะครับ สิบสาม นิ้ว เอ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม มาในอาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ มีโดนน้ำมาด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับผม อ่าก็จะมีในส่วนของพวกพอร์ต Type C นะครับ นี้สองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดตัว ซี พี ยู ตัวอะไรก็ on board หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดอะไหล่นะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาชี้จุดเสียให้ดูนะครับ ว่ามันเสียจุดไหนบ้างนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับที่ได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ในอาการชาร์จไม่เข้าเนี่ยก็นี่เลยนะครับ น้ำจะลงในส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกชิป Type C นะครับ ที่ควบคุม Type C Type C ก็โยงเข้ามาตรงนี้นะครับ ซ็อกเก็ต Type C สองฝั่งนะครับ ที่เป็นพอร์ตด้านข้างตรงนี้นะครับผม ก็จะมี ไอ ซี ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ด้านใต้หนึ่งตัวนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ก็มี ก็จะมีตัวพวกตัวตัว R ยืดค่านะครับ เนื่องจากโดนน้ำมานะครับ ตรงนี้ก็มีเยอะหลายตัวอยู่เหมือนกัน ก็ทำการเปลี่ยนไปประมาณสองตัวนะครับ ก็จะมีด้านข้างตัว ไอ ซี นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ด้านข้างตัว MOSFET ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว อันนี้เป็นหนึ่งจุดนะครับ จุดแรก จุดต่อไปนะครับ ที่ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะมีตัว C สามตัวนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แต่นี้จะเป็น C หัวขาดนะครับผม ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ น้ำก็ลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เครื่องนี้ ทำการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ไปสองจุดนะครับผม ยังไม่หมดนะครับ ยังมีด้านใต้อีก แล้วก็จะมีฝั่งทางด้านนี้นะครับ
ชื่อคุณอะไรนะคะ
ตรงนี้นะครับ ตัว C ตรงนี้อีกสองตัวนะครับ ที่ได้ทำการเปลี่ยนไป
เดี๋ยวลูกค้าเอาบัตรไปใช้ก่อนเนาะ
มันโดนน้ำมานะครับ
ก็จะมี
มันก็เลยทำให้เครื่องเนี่ยเปิดไม่ติด
มัดจำไว้พันหนึ่ง นะคะ
ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดคราบบนตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เอ้ยพันพันห้าค่าขายค่าขายจอ แล้วเดี๋ยวโอนมาเข้ามาจ่ายที่เหลือ โอเค เดี๋ยวลูกค้าลองเปิดเครื่องใช้ดู
อ่ะตอนนี้ก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวกระแสนะครับก็ขึ้นมาแล้ว ตัวเปอร์เซ็นต์แบตนะครับ เมื่อกี้จากชาร์จจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองมา test ตัว สายดูนะครับ เดี๋ยวถอดเสียบใหม่นะครับ ดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะฮะ
มีอะแดปเตอร์มาอย่างเดียวไม่มีกระเป๋านะคะ
อ่า ไฟ ยี่สิบ โวลต์นะครับ เข้าเครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง เอ่อ ไฟกำลังไหลเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับผม
คือตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็เปิดปกติได้เลย
นี่ทั้งพอร์ตบนพอร์ตล่างเลยนะครับ
ณตอนนี้เหรอคะก็
อ่ะ ถอดเสียบตัวด้านบนนะครับ
เนี่ยค่ะ
นี่
แป๊บนึงนะพัดลม
นี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ทำการเช็คแล้วก็ยังใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับผม trackpad ยังสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็จุดสำคัญเลยนะครับ ในพวกเครื่องอาการโดนน้ำนะครับ touch bar นะครับ ด้านบนเนี่ยจะชอบเสีย เนื่องจากน้ำจะลงในส่วนของตัว
ณตอนนี้ช่างบอกเลยพอใช้ได้อยู่ค่ะก็หลังจาก
touch bar นะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเนี่ย ตัวที่จะไปอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว
เราประกอบให้ลูกค้าแล้วก็ซ่อมขาจอ
touch bar
ก็ยังไม่ค่อยเจอเสียงเท่าไหร่
touch bar นะครับชอบเสียนะครับผม แต่ว่าอันนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ สามารถกดสลับได้ กดแถบเพิ่มแสงลดแสงนะครับได้หมด
เดี๋ยวลูกค้าส่งไปเมนูเลยลูกค้าแค่ชำระหนึ่งพันห้าร้อยบาทเข้ามาในกรุงไทยนะคะแล้วก็ส่งของเข้ามา
ปกตินะครับ ตัวกล้องนะครับผม นี่นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ
อ่ะให้ปกติ แล้ววันที่มารับพัดลมลูกค้าก็ค่อยเอาเมนูมารับเหมือนเดิม
ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เครื่องนี้ทำการซ่อมตัวเมนบอร์ดในอาการโดนน้ำเปิดไม่ติดไปนะครับผม เป็น MacBook นะครับ เอ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม เป็น MacBook ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตรงนี้ สิบสาม นิ้ว Touch Bar ปี สิบเก้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่อง เอ่อ MacBook นะครับ โดนน้ำเปิดไม่ติด อาการแบบเดียวกันเนี่ย ก็สามารถส่งมาให้ทางร้าน Smile ไอ ที Service ซ่อมได้นะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ หน้าร้านเนี่ย มีเปิดให้บริการอยู่ที่ หมู่บ้านไอฟิลบางนานะครับ เฟสสี่ ตอนนี้ยังเปิดแค่สาขาเดียวนะครับ สาขาในห้างเนี่ยตอนนี้ก็
หัวขนมใช่ค่ะส่งฟรีทั่วเมืองไทยนะคะ
ยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเป็นมาตรการของทางรัฐนะครับ ยังห้างยังไม่เปิดนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะส่งเครื่องซ่อมนะครับ สามารถติดต่อแล้วก็ส่งเครื่องเข้ามาให้ซ่อมได้นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็เดี๋ยวขอปิด
ขออนุญาตหน้าจอลูกค้าสักครู่หนึ่งได้ไหม
ไลฟ์ ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ขอบคุณครับ